เราหน่อยครับ
ครับผมมะเฟือง เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
113ครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกินจุดหนึ่งครับ
จุดหนึ่งนะน้ำหนักนี้สบายอยู่ไหม
ครับผม
สบายอยู่นะแล้วเราคุมมากี่โลครับ
คุมมา 3-4 โลครับ
3-4 โลนะวันนี้เราเจอกับ
สกลพัฒน์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปแต่ก่อนเขาไหม
ดูครับผม
โอ้เขาบอกหายไปปีหนึ่ง
ครับ
วันนี้เราจะเอาอะไรไปสู้เขาดี
ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์บู๊เหมือนเดิม
ครับ
เร่งยกไหนดีวันนี้ถามกันเลย
เรื่อยๆก่อนครับ
เรื่อยๆก่อนนะ
พี่เก่าๆ
คิดว่าวันนี้บทเขาให้หมดได้ไหม
ต้องดูบนเวทีครับ
ต้องดูบนเวทีนะซ้อมอยู่ไหนครับ
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ทรงชัยน้อยมี แสนกล้าแสนเก่งครับแล้วก็
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ไฟนี้เก็บตัวกี่วันนี่ทั้งหมดเลย
ชกล่าสุดก็พัก2 วันแล้วก็ซ้อมต่อครับ
ซ้อมต่อเลยนะน้ำหนักนี้เราทำมาประมาณ
ครับ
3-4 โล
ครับ
แล้วปกตินี่ต่ำสุดหรือยังตอนนี้
ต่ำสุดยังได้112
112นะถ้าชกกลางคืนเนาะ
ครับ
วันนี้กลางวัน113ก็ไม่มีปัญหา
ครับผม
ล่าสุดเราเจอใครมานะ
ล่าสุดเจอ แดนพิฆาต
แดนพิฆาตเป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะด้วยอะไรวันนั้น
น่าจะจบด้วยศอกครับ
จบด้วยศอกนะก็คือเยอะเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ปิดด้วยศอก
ครับ ครับ
ยกไหนยกไหน
ยก3 ครับ
ยก 3นะก็ได้ซ้อมต่อเลยเนาะ
ครับผม
ยังไม่เจ็บตัวเท่าไหร่
ไม่ครับ
โอเคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ย่าง22 ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
56 ครึ่งครับ
พื้นเพเป็นมวย
ซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
ซ้าย สายบูนะพื้นเราสูง100
ครับผม 64ครับ
เราชกมวยทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
100ขึ้นแล้ว
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝาก FC พี่น้อง เกียรติทรงฤทธิ์แล้วมะเฟืองเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ